ไงด็อกกี้ในอดีต ไงครับทุกคน ไงครับ ด็อกในอดีตถอยไปหน่อยสิ ถอยไปอีกนิดนึง ช่วยหลบหน่อยได้ไหม แล้วไงต่อ อ๋อ เข้าเรื่อง วันนี้ด็อกกี้จะพาทุกๆคนมาดูด็อกกี้ตั้งแต่ในอดีตจนถึงตอนนี้ครับ ตอนนี้ด็อกกี้ยังเด็กๆอยู่เลยนะครับ นี่ด็อกกี้ขึ้นมาเกาะกรงเป็นครั้งแรก นี่ด็อกกี้ก็มีแผลตรงจมูกด้วยนะ นี่ด็อกกี้เกาะกรง นี่นะครับ เป็นรูปด็อกกี้ตั้งแต่ตอนเด็ก ตอนนี้ด็อกกี้ยังเด็กอยู่เลยขอโทษนะครับที่ไม่มีด็อกกี้ตอนเด็กมากๆเพราะด็อกกี้ไม่ได้ถ่ายรูปไว้นะครับผม นี่นะครับด็อกกี้ตอนเด็กเป็นอย่างนี้นะครับ นี่คือรูปเก่าที่สุดที่ด็อกกี้หาได้แล้วนะครับ ใช่แล้วครับ ไปดูรูปต่อไปกันดีกว่า รูปนี้อาจจะเบลอหน่อยนะครับ ไปดูรูปนี้ก็ยังเบลออยู่นะครับเพราะถ่ายตรงกระจก เดี๋ยว นี่ดูรูปนี้ นี่นะครับเป็นเดย์ตอนที่กำลังนอนอยู่นะครับผม นี่ก็จะเบลอๆแบบนี้แหละ นี่นะครับเดย์แบบโฟกัสที่ด็อกกี้โดยเฉพาะ นี่นะครับก็เป็นด็อกกี้ตอนนอน ตอนนั้นยังไม่มีลักกี้นะครับ ตอนนั้นก็ด็อกกี้อยู่อย่างสันโดษ เงียบสงบ ไม่มีใครมากวน เวลานอนก็ได้นอน เวลากินก็ได้กิน ไม่มีใครมาแย่งอาหารด็อก แต่ก็แอบหงอยเหมือนกันนะ เพราะว่าด็อกเหงาอยู่ตัวเดียวไม่มีเพื่อนเลย แต่ก็ไปดูรูปต่อไป และด็อกกี้ตอนปัจจุบันแป๊บเดียวมันผ่านไปไวมากเลยครับ ตอนนี้ด็อกกี้ก็อายุ 3 ปีแล้วนะครับผม ถ้าเป็นปีหมาก็ 24 ถึง 25 ปีครับ ไป